สวัสดีครับ สายญา โนนสังครับเมื่อนี้บ่ได้มาหาอยู่หากินนะครับผม เมื่อนี้พอดีได้ทางบริษัทครับผม ได้จัดงานเลี้ยงครับมื่อนี้ก็ งานเลี้ยงปีใหม่ครับผม ก็เลยได้มา กินเลี้ยงครับมื่อนี้ก็ บรรยากาศครับผม ทางโรงแรมครับอินตา ริเวอร์ไซด์ครับผม บรรยากาศทางโรงแรมครับมื่อนี้ ครับผม เบิ่งครับมื่อนี้ก็ บ่ได้ไปหาอยู่หากินนะครับมื่อนี้มา กินเลี้ยงครับผม โรงแรมครับ บรรยากาศรอบๆโรงแรมครับมื้อนี้ก็เช้าเติบอยู่ครับผม ไปเบิ่งครับมื้อนี้สิมีกิจกรรมอีหยังหรือว่าอาหารการกินแบบใดครับผม ติดตามนะครับผม บรรยากาศ
ก็ดี
จะข้างหวยข้างหวยปิด
ธาตุอีหลี
หึ
ธาตุโบราณนั่นนี่
เออนั่นแหละคิดว่ามึงลูกส่งกระทานนั่นแหละ
นี่มันใช่เบ้ากระดูก
แม่น
นี่ธาตุโบราณนี่ ใช่เบ้ากระดูก ไม่จอม ไล่ วันน่าจะเป็นวัดเก่า เจ้าก็เลยขุดก่อ จะสร้าง ขุดก่อ
ผมนี่ภารกิจคนภูเวียงครับ มาจากกัน ผู้จัดการ จิบกาแฟครับจิบกาแฟ ช่วงเช้าครับ งานจัดเลี้ยงครับมื้อนี้ครับ ก่อนปีใหม่ อาหารเช้าก็จะเป็น พวกกาแฟพวกนี้
ไม่รู้จะเดียวเลยเดียว ไปทุกเรื่องหลัง พี่ดาว ไปกินพี่กัน
โอเคครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ จานเตาแล้วก็เป็นมาอีกรอบสองนะครับขนม ก็จะหิวคักอยู่
คุกกี้ครับคุกกี้
คุกกี้ครับ ล่องทองไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวต้องมีกิจกรรมอีกหลาย ๆ อย่าง พนักงานก็มากันเรื่อยๆครับผม ห้องท้องครับนี่คือการลองท้องกันไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวให้ติดตามไปอีกเทีนึงครับผม สวัสดีครับอันนี้ มากินเลี้ยงครับผมเบิ่งบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาชมอาหารครับมื้อนี้ เอ้ยสาวๆมื้อนี้กินให้อิ่มนะ โอ้ อาหารครับ ใครชอบกินปูกินกุ้ง หยิบได้หยิบเอาเลยนะครับ อาหารว่างนะยังเอาอาหารว่างก่อนเหรอ ครับ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยครับ น่ากิน นี่อะไรหมูสะเต๊ะเหรอ นี่หมูสะเต๊ะ
ไอ้กูเนี่ย
อันนี้หลังจัดหนักเลยนะครับเอาให้ นี่ครับอาหาร เอาดีๆนี่ได้2 ชิ้นเองเอาอีกเอาอีก
เอาละ
โอ้พี่นาเต็มจานเลย หลายอย่างไป คุณแม็กใหญ่มองเลยยำขนมจีนก็มี <laughs> คุณแม็กบอกหากินที่บ้านก็ได้ ได้เยอะแล้ว โบก็มีนะครับโบ จะเน้นข้าวพอแล้วนะเน้นกลับเน้นกลับ เยอะแยะเลย อาหารครับอาหาร อ้าวเนื้อโคขุนครับโคขุนเอายางโคขุน เอาเลยเลย นี่ไก่ เอา เอา แม่เบิร์ดหาตักเลยเบิร์ด
เราต้องเอาทีละอย่าง
เอาได้หอยสองอัน
นี่เลยจอน
มาเยอะเลย อันนี้จะเป็นพวก ข้าวห้องหวานบรรยากาศ อะไรครับ
ใช่พี่อ้วนนี่ไงพี่เต๋าวางกระเป๋าไว้
นี่อ้วนออกมานี่น่ากินเลย
อะ
อีนามาถึงแล้วเราอีนาโอ้โห
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วอะไรครับ
มา
นี่แหละครับ งานเลี้ยงปีใหม่ครับผม เดี๋ยวเขาว่ากันครับเดี๋ยวไปตักน้ำกินกันครับผม ครับอาหารกินมานี่ครับ หลากหลายชนิดครับ สะพานกรุงเทพครับผม นี่อยู่ชั้นที่11เลยครับผม ก็มาพักกินข้าวครับผม พนักงานได้มาอบรมแล้วก็เลยได้พักกินข้าวครับ โอเคครับก็ตามไปเลยครับผม นั่นครับนั่นเดินไปแล้ว <laughs> เดินไปแล้วว่า
อ๋อเดี๋ยวแกนั่งรถไปเองหรือเปล่านั่ง
ที่ท่านตรงไหน ไม่รู้ถามว่าเขาจะไปออกไปเส้นโน้นหรือเปล่า <laughs> เห็นได้เอง ไป
มันอิ่มแล้วเขาว่าอะไรครับ มันได้เต็มถุง
ฮะ ครับของก็ยังเหลืออยู่ซุ่มอาหารการกินครับผม ครับผม กินไม่ค่อยได้นะครับ อาหารแบบนี้
ขอเวลาอยู่นั่นแหละ
<laughs> อ้าวฝนยังพร้อมยังไปยังกล่องแล้ว <laughs> อ้าวพี่นายังไม่ไปเหรอกลับยังกลับยัง
ยัง
อ่ะ โอเคครับโอ้โบโบก็อิ่มแล้วนะครับโบโบ เอ้ายังไม่ได้กลับเหรอ
ยังค่ะ
โอ้ยนึกว่ากลับแล้ว เออโบโบอิ่มแล้วครับ จะถอยทับแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ลงไปครับแป๊บไปก่อนนะครับ
ครับเยี่ยมเลยครับคุณอาครับ
โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ จบเข้มแค่นี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันสวัสดีครับสายญา โนนสังอย่าลืมติดตามแนะนำนะครับผม หมู่พวกกำลังทยอยกลับครับผม อิ่มกันหมดแล้ว จบไปแค่นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ